โอ้ยอยากน่ารัก150ใครครับโจ
ไป
อ๋อแล้วยี่เสียบแดงไง ตะวัน70เปิดไลน์เลยครับ เร็วมากตะวันไม่ใช่ โจอยากดูครับวันนี้ชินโจ เราชินโจมาดูเพื่อน อยากครับ นี่ครับนั่งมอง ชินโจ ยิ้มหน่อย อยากครับอยากครับให้คุณพ่อพามาดู โอ้สุดยอดเลยว่ะน่ารัก นะครับน่ารัก วันนี้ใครต้องมาแน่นอนนะครับ เร็วมากครับ
รับติ่งแน่
นี่ครับน่ารัก เห็นแล้วอย่างไหม <laughs> ชินโจ กลับยัง โอ้ไปดูน่ารักครับเร็วมากครับตอนนี้เนี่ย เห็นชัดเจนเลยครับน่ารักเร็วมาก นี่ครับ นี่คุณพ่อครับ พี่โอมเนี่ยครับคุณพ่อ แน่นอนมากครับ พ่ออยู่ ก็ พ่ออยู่ครับลูกศิษย์จริงครับ นี่ครับดูครับ น่ารักไปครับ โอ้พัฒนาเร็วมากครับ หมวกแดงครับคือน่ารักครับเข้าโค้งแล้วเดี๋ยว โจบอกน่ารักเร็วมากครับ สนามที่จะ ออดิชั่นต่อไปผมไม่พลาดแน่นอน
ไบค์โคตร
อะไรหรอก
ไบค์โคตรไว
ไบก็ไวนะเดี๋ยวไปดูไบครับโจบอก ไบก็ไวครับ150ครับ ลองโค้งมากครับ ไว เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ โจ มากลับมา มา ทำไม ทำเป็นแล้วมา คนมาแล้วลูกมา
ถ้าถอดเฟือกนะ
ครับ
ให้ไปเดินในสระน้ำนะสระน้ำแล้วเหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขนเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงแขนข้างที่หักนะ แล้วถ้าเอาลูกตุ้มอะไรถือลงไปได้เนี่ยถือลงไป บริหารมันจะได้กลับมาเร็วๆในสระว่ายน้ำนะไม่ใช่ข้างนอกนะ น้ำแค่อกอ่ะ เนี่ยมันจะกายภาพ
แค่ แค่เป็นการกายภาพ
หา
มันต้องรอก่อนสักพักไม่ใช่เหรอครูหรือได้เลยเพราะมันเบาๆนะ
ถ้าถอดเปลือกก็ได้เลย แต่เราอย่าไปยกเวทอะไรแรง
อย่าไปหนัก
คือไอเราหาเวทที่มันเป็น เวทที่มันหุ้มพลาสติกอ่ะ แล้วเราก็อย่าเอาเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กเดี๋ยวลงสระว่ายน้ำเดี๋ยวเขาด่าเอา
ครับ ครับ
เดินถือ
โจดูไว้จำไว้จำไว้ สระว่ายน้ำข้างบ้านอ่ะ พอมีบัตรแล้ว นี่อยากมาก อยากมาตั้งแต่จะมาขอขับมือเดียวดูว่าได้ไหมโอ้โห
เอ้ยอย่า
ความคิดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แค่คิดก็ผิดแล้ว
แค่คิดก็ผิดแล้วจินโจ หักรอบสองนี่หนักจ้ะ วันนี้เห็นน่ารัก น่ารักเร็วมาก
เริ่มเร็วเริ่มเร็วน่ารักเริ่มเร็ว
แล้วไปก็เร็วไปก็เร็วขึ้นน่ารักก็เร็วมาก
ทุกคนเริ่มเร็วหมด
นะครับ
อุบอิบก็เริ่มเร็วอุบอิบก็ขี่3 35 36ตัวประมาณ MSX สเตอร์เดิม สเตอร์เดิมนะไม่ใช่สเตอร์
ครับ
ก็เร็วขึ้น
พรุ่งนี้ไปหาหมออีกรอบ หมอนัดทุกวันจันทร์
ได้อย่าเพิ่งเศร้าไป
โจ
อย่าเพิ่งเศร้าไป
อยาก มากมาก ขอบคุณครูถังครับหลังจากเสร็จแล้วครูถังให้ ไป เดินในน้ำนะ
เดินในน้ำกายภาพใช่
กายภาพบำบัดวิทยาศาสตร์การกีฬา
ใช่แล้วถ้าเกิดหมอเขาให้ทำอะไรก็ทำตามที่หมอบอก
ครับ แน่นอนนะ
จริงๆจริงๆถ้าไม่มีสระก็
เดินเอาเดินเวียงแขน
ใช่ใช่แล้วก็บางทีใช้ยางในรถยนต์อ่ะดึง
นะ ค่อยๆดึง
ใช่
เพราะมันต้องกลับมานะ
ใช่มันต้องกลับมา
นึกว่าเขาให้พัก ให้เนียนๆก่อน
โอ้ ถอดเปลือกเมื่อไหร่ก็เริ่มเลยกายภาพได้เลย
จริงป่ะ
จริง
เราต้องฟังหมออีกทีหนึ่ง
ถ้าเขาให้ถอดเปลือกแสดงกระดูกมันติดไง
อ่า
กระดูกยังไม่ติดก็อย่าเพิ่งทำอะไร
อ่า
ใจเย็นๆ
โอ้ ตะวันก็น่ารักเดี๋ยวนี้ โอ้ท่านผู้ชม เนี่ยทิ้งกันไม่ได้เลย น่ารักมาเร็วมาก เร็วมาก ไปก็เร็วเนี่ยไป
น่ารักเข้าใจเด็กเข้าใจ ฉลาด
นี่ครับน้องไปก็เร็ว
ไปเขาเร็วของเขาอยู่แล้วไปอ่ะ แต่การแซงการอะไรนี่ลูกเข้าใจ
เอา
มันไม่ยอมเขาไม่ยอม ขี่รถต้องไม่ยอม แต่เวลาซ้อมก็ต้องระวังนิดนึงคือการซ้อม อย่าไป ทิ่มแทงกันแบบ ใกล้ๆไป เดี๋ยวมันชนกันเดี๋ยว
อะไรนะเตะไหมหน่อยเตะแขนหน่อยดิ
เห็นไหม
เตะแขนไหม เตะแขนนี่ สวัสดีครับเฮ้ยเตะแขนนี่เตะสวัสดีครับลูกเตะแขนหน่อยเตะแขนหน่อย
เฮ้ยมึงไปนู่นดิ
<laughs>
เฮ้ย เหี้ย
เอาใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อย
เอ้ยอย่าเล่นกัน
ใส่แว่นหน่อย โดนพี่โดนพี่ โดนพี่ใส่แว่นหน่อย
ชอบแย่ ชอบแย่กัน
ใส่แว่นใส่แว่น ใส่
นี่มีเหมือนกันนี่เราก็มี
อันนี้เด็กญี่ปุ่นเขาดิ <laughs> แจ๋วครับ ใส่แว่นใส่แว่นนี่ครับเด็กญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้บริษัทของเขาฮอนด้า
เอา
รอไหมรอไหม
ไม่รอ
สุดจัดเดี๋ยว
ไปเหมือนเราไปเที่ยวอ่ะ
นี้สุดจัดนะ
ไปเที่ยวไป
น่ารักเดี๋ยวนี้สุดจัด
คว่ำ
นะ
คว่ำ
นี่มีอะไรกันหรือเปล่าสองคนนี้
ได้สิ
ฮะ
ได้ขี่
เนี่ย
น่ารักก็ได้ขี่
เห็นมีอะไรกันเปล่าตอนแข่งกันสองคนเนี่ยมีอะไรกันไหมมีอะไรพูดกันเลยอ่ะ เห็นเบียดกันไปเบียดกันมาเนี่ย
อ่ะแล้วตรงเข้ามาใหม่
โค้งแรก
ไม่เดี๋ยว
โค้งแรกโดนไหมโดนเลยไหม
มันผมมาของผมอยู่
ไม่
อยากรู้เอาคุยทีละคนคุยทีละคน
ผมยังเหยียบ
ไม่
ฮะ
ผมอ่ะจะเข้าไลน์แล้วนารักก็พุ่งเข้ามาชน
น่ารักเสียบเนี่ยที่น่ารักผิดอะดิ
นารักอยู่ดีๆก็พุ่งเข้ามา
ตกลงน่ารักผิดใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ในเกมในเกมในเกม
ก็มันไม่มี
ในเกมเรา
ไม่มีเพื่อน
มันไม่ผิดมันไม่ผิด
ในเกมเราไม่ต้องกลัวในเกม
มันไม่มีเพื่อนตอนแข่งใช่ปะ
ในเกมเราพลาดเองเนี่ยเราพลาดเอง
ไม่มีคำว่าเพื่อนในตอน
ไม่มีคำว่าเพื่อนในตอนแข่ง
ในเกม นะรักพลาดเองใช่ไหม
ต้องลอง
เล่นแม่ง
<laughs> อะไรนะ
เล่นแม่ง
เล่นแม่งเลยอ่ะ
จบ
ตะวันพูดอะไรหน่อยทำไมน่ารักเสียบอย่างนั้นอ่ะ
บอกดิบอกดิบอกดิมึงอ่อนเอง
ฮะ ฮะ
อ่อนเอง
อยากชนนะ
ฮะ
นารักอยากมาชนนะ
อย่า
นี่แหละอย่าทำตามอย่าทำตามเด็ดขาด
มันไม่ดีใช่ปะ
ไปข้างในไป
โอเคโอเค ฮะ ใช่ไหม
เจ็บไหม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 
ได้ผ่าตัดป่ะพี่ ไม่ได้ผ่าเหรอ
เจ็บไหม ไอ้บ้า
พ่อ
ครับ
ได้ผ่าตัดไหม
ยังไม่ผ่าตัดดามเฝือกที่ไหน
อันนี้หักอันนี้ก็หักเหรอ
หักสองท่อน
สองท่อนเลย
ข้างบนกับข้างล่างกระดูกออกหลุดจากกันเลย
โอ้
เออ ลองดูลอง ไม่
ผมบอกแล้วอย่าไปขี่พี่บางนั่นน่ะ
<laughs>
ไปขี่แฟตแท็กดีกว่า
เออบอกผมบอกเมื่อไหร่
ขี่แฟตแท็ก
ไม่เห็นบอกเลยช่องชินโจยังไม่เคยถ่ายเลยบอกตอนไหน เออน่ารัก
ฮะใช่ใช่ใช่
น่ารักบอกตอนไหน
ไป
เออ
เต้น
ไป
บอกแล้วพี่
ไปเดินมา
โอเคไหม
เอาหมวกเดี๋ยวรอน้องก่อนดิ
เจ็บไหม
อืม
ต่ออันนี้เลย
อืม
ได้อยู่
ถอด
เอา
ไอ้ข้างหลังที่เป็นแผลล้มเหรอ
น่าใช่
เอานี่ โอเค
น้องหมวกขาวเบอร์70น้องตะวันครับ ที่ตามมาพัฒนามือขึ้นเร็วมากก็คือน้อง น่ารักครับ น่ารักเบอร์อะไรครับโจ เบอร์95ครับ นี่ครับ95 ว่า จะไล่ ตะวัน